บละครเรื่องชื่นชีวานาวีนะคะ ตอนนี้ทางช่อง 3 ค่ะ ก็เตรียมนำกลับมาทำใหม่นะคะ ได้ Tui Kiatkamol ค่ะ มาประกบกับน้องหยาดหยาดทิพย์ค่ะ
ได้รับบทบาทเกี่ยวกับบุคคลในเครื่องแบบทั้งทหารบกและตำรวจมาหลายต่อหลายครั้ง ครั้งนี้หนุ่ม Tui Kiatkamol ล่าทาก็สมใจได้มาสวมชุดทหารเรือ ประกบนางเอกหน้าคมหยาดทิพย์ราชปาลเป็นครั้งแรก ในละครโรแมนติกคอมเมดี้ชื่นชีวานาวี ที่ค่าย Quiz and Quest เตรียมนำกลับมาทำใหม่ งานนี้นอกจากจะตื่นเต้นกับเครื่องแบบในฝัน ยังเกิดอาการเกรงที่ได้มาใกล้ชิดกับสาวหยาด หลังเคยได้ติดตามผลงานละครค่ะ
ตื่นเต้นสิครับ เจอน้องหยาดเลยทีเดียวครับผม
ของใหญ่ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็นี่เป็นวันแรกเลยที่ได้เจอพี่ตุ้ยค่ะ ตัวจริงแล้วก็เหมือนกับเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบบทอะไรเงี้ยจะเป็นแบบหวานกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมาเจอวันนี้ก็เลยยังเกรงๆเนาะยังเขินอยู่
เก่งๆกันอยู่ครับ ผมว่าหยาดไม่ค่อยเกรงครับ ผมนี่แหละครับผมเกรงอีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะเกรงกันไปหมดเลย เจอทั้งนางเอกเจอทั้งชุดนะฮะก็เกรงกันไปหมดเลยเพราะว่าก็ไม่เคยนะฮะแล้วก็พอมาเจอชุดนี้ก็ต้องปรับตัวเองอีกแล้ว น่าจะเตรียมตัวความฮากันน่าดูครับเพราะว่าเห็นเขาบอกบทแค่4ตอนแรกก็สนุกกันแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็สนุกปนหวานนะฮะผมว่าละครเรื่องนี้น่าจะทำให้ยิ้มได้ไม่มากก็น้อยอะ
นอกจากนี้ยังได้อารองข้อมูลคดี พี่แหม่มทิติมา นุ่นรุ้งทอง มาร่วมแสดงเสริมทัพความฮากับเรื่องราวความรักวุ่นๆของหนุ่มทหารเรือกับคุณหนูไฮโซ โดยละครชื่นชีวานาวีเตรียมบวงสรวงเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนกันยายนนี้ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน